That I've gotta do, so I'm not crying.
ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ผมมีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Samsung นะครับที่เพิ่งเปิดตัวและราคาในประเทศไทยไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือ Samsung Galaxy A12 นะครับก็คลิปนี้ผมจะมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ฟังนะครับว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้างสเปคของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ Samsung เปิด product ใหม่มา สอง รุ่นนะครับก็จะมีตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง เอส นะครับตัวนั้นนะครับราคาจะวางจำหน่าย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับมาพร้อมกับ Ram สาม ROM หกสิบสี่ นะครับจากที่ผมได้ดูสเปคแล้วต้องบอกว่าเฮ้ยโหดมากๆเลยนะครับแล้วก็มีความคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วก็เจ้า Samsung Galaxy A สิบสอง ที่เราจะแกะกล่องพรีวิวกันในครั้งนี้เนี่ยตัวนี้นะครับราคาเปิดมาที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับจากที่ผมได้ดูสเปคได้ดูรายละเอียดแล้วต้องบอกว่าเฮ้ยมารอบนี้เนี่ย Samsung มาค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะครับผมต้องแบบต้องบอกว่าโหดจริงๆครับก็โอเคเดี๋ยวผมมาแกะกล่องพรีวิวแล้วก็พูดคุยสเปคให้ฟังไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะโอเคครับผม Samsung Galaxy A สิบสอง นะครับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครที่สนใจอยู่หาซื้อได้เลยนะครับส่วนเจ้า Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง เอส นะครับก็จะวางจำหน่ายในอาทิตย์หน้าเนาะก็โอเคครับผมตัวกล่องของเขานะครับ Samsung A สิบสอง ครับบอกชื่อรุ่นไว้อย่างชัดเจนเลยจะเห็นได้ว่าตัวกล้องหลังเนี่ยให้กล้องหลังมาเยอะถึงสี่เลนส์เลยนะครับกล้องหน้าก็จะเป็นตัว Infinity V Display นะครับเพราะว่าเป็นตัว V อยู่ตรงนี้เนาะ ส่วนด้านหลังนะครับไม่มีอะไรระบุเลยนะครับผมก็บอกแค่ชื่อรุ่นนะครับส่วนตัวสเปคตรงนี้ก็จะบอกว่า Ram สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับผมก็คือราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท Samsung ทำครับ Ram สี่ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ครับก็คือแบบเฮ้ยโหดมากๆเลยนะครับยังไม่พอครับเดี๋ยวรอดูสเปคถัดไปแล้วกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมตัวที่ผมเลือกมาจะเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ก็ผมจะกรีดน้องเขาแบบเบาๆแล้วกันนะครับ ราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับใครที่สนใจอยู่เนี่ยไปหาซื้อได้เลยเนาะก็จะปีใหม่แล้วนะครับเผื่อใครที่แบบเอ้ยหามือถือในเรทราคานี้อยากจะให้รางวัลตัวเองนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ คุ้มมากๆเลยนะครับ ก็โอเคครับผมนี่ จะแกะกล่องค่อนข้างยากหน่อยนะครับ มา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 ค่อยๆแกะน้องเขาแบบเบาๆแล้วกันเนาะไม่ให้น้องเขาบอบช้ำนะครับผม ก็แกะออกมานะครับก็จะเจอตรงนี้นะครับเป็น ตัว ที่ใส่ คู่มือครับใส่คู่มือเนาะตัวนี้จะไม่มีเคสแถมมาให้นะครับก็จะเป็นคู่มือแล้วก็ใบรับประกันนะครับ ไม่มีเคสแถมมาให้นะแล้วก็เจอตัวเครื่องครับผม ตัวเครื่องของเราก็จะอยู่ตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะ อุปกรณ์ที่แถมมานะครับก็จะมีหัวชาร์จครับผมจะเป็นชาร์จเร็วตัว สิบห้า วัตต์นะครับที่เป็นชาร์จที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานเลยเนาะก็คือเป็นชาร์จเร็วยุคแรกๆเลยนะครับก็โอเคณปัจจุบันเนี่ยก็ยังเพียงพอต่อการใช้งานนะครับมีเข็มจิ้มถาดใส่ซิมครับสายชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี Type C แล้วก็ To Type A นะครับผม Type A to Type C เนาะ แล้วก็มีหูฟังมาให้ครับผมแหมอุปกรณ์มีมาให้ครบเลยนะครับหัวชาร์จสายชาร์จหูฟังเข็มจิ้มถาดใส่ซิมนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับผมว่าตัวดีไซน์ของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ห่อมาด้วยพลาสติกอีกทีนึงนะครับได้ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นะครับ กล้องหลัง สี่ ตัวครับผมเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือตรงนี้นะครับก็เฮ้ยสเปคของเขาเนี่ย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ Samsung ทำครับ ก็คือแบบจากที่ผมได้ดูรายละเอียดนะครับช่วงที่แบบผม จดสคริปต์นะครับก็คือแบบเฮ้ยผมเซอร์ไพรส์มากๆเลยเนาะก็คือผมไม่คิดว่าเฮ้ย Samsung เขาจะกล้าขนาดนี้เลยนะครับก็คือให้แบบคุ้มมากๆเลยครับจริงๆก็ตัวดีไซน์ของเขานะครับด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นกล้องหลังสี่เลนส์เลยนะครับมีแฟลช แอล อี ดี อยู่ตรงนี้กล้องหลังของเขานะครับตัวนี้เนี่ยให้เลนส์มาครบทุกการใช้งานเลยนะครับมีเลนส์หลักมีเลนส์มุมกว้างมีเลนส์ depth มีเลนส์ macro ครับก็คือให้มาครบทุกการใช้งานเลยสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับที่เขาทำออกมาเหนือคู่แข่งเลยก็คือตัวเลนส์มุมกว้างครับปกติมือถือที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยจะไม่ค่อยใส่เลนส์มุมกว้างมาให้แล้วถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเออโอเคเลนส์มุมกว้างมีนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะแต่ว่า Samsung เขาใส่มาให้ครับผมแล้วก็ความละเอียดหลักของเขานะครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านเลยนะครับตัวดีไซน์ด้านหลังนะครับมันก็จะเป็นแบบพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกจะไม่ได้เป็นเหมือนกระจกเนาะเป็นพลาสติกเลยนะครับแต่ว่า feeling ในการจับในการสัมผัสเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆเลยนะครับ ตัวแบตเตอรี่ ห้าพัน นะครับแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีจริงๆครับผมอยากให้ไปลองจับลองสัมผัสเครื่องจริงนะครับจะได้รู้ว่าเฮ้ยเราชอบไหมแต่ว่าจากที่ผมได้สัมผัสตรงนี้แล้วผมบอกได้เลยนะครับว่า feeling ในการถือการใช้งานเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเข้ามือดีจริงๆครับตัวพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นแบบพลาสติกกิ้งก้องธรรมดานะครับเป็นพลาสติกที่แบบ ตรงนี้นะครับเขาจะเป็นแบบลวดลายลวดลายนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นผิวแบบเรียบๆนะครับแล้วก็มีโลโก้ Samsung เนาะก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับตัวสีเนี่ยสวยครับตัวสีสวยทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวมากๆเลยนะครับ ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นตำแหน่งตัวเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็มีตัวนี้เนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับตรงพอร์ตของเขานะครับจะเป็นตัวลำโพง ยู เอส บี Type C แล้วก็ตัวแจ็ค สามจุดห้า นะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับได้ Type C ได้ชาร์จเร็วครับ ทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นตัวตำแหน่งของถาดใส่ซิมนะครับสำหรับถาดใส่ซิมของเขานะครับก็จะเป็นแบบ Triple Slot เลยนะครับ ก็คือใส่ได้ซิมหนึ่งซิมสอง แล้วก็เพิ่ม Micro เอส ดี card ได้นะครับ เพิ่มได้สูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์เลยนะครับ ถือว่าเพิ่มได้เยอะมากๆเลยเนาะ ด้านบนครับมีไมค์ตัวที่สอง เอาไว้ตัดเสียงรบกวน แล้วก็เอาไว้ใช้ในเวลาสนทนาวิดีโอคอลนะครับ ส่วนตัวหน้าจอของเขานะครับก็เป็นหน้าจอ Infinity V Display นะครับ การแสดงสีสันเนี่ยก็เดี๋ยวลองเข้าดูแล้วกันเนาะว่าจะแสดงได้สวยแค่ไหนนะครับโดยรวมแล้วนะครับดีไซน์ทำออกมาได้ได้สวยได้โดนใจมากๆครับ ถึงแม้ว่าจะมีตัวแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ตัวเครื่องเนี่ยถามว่าหนาไหมพอมองดูแบบนี้แล้วมันมันหนาก็จริงนะครับ แต่ว่าเวลาได้จับได้สัมผัสแล้วเฮ้ยผมว่ามันกระชับมือมันแน่นมือดีมากๆเลยนะครับ feeling ในการใช้งานเนี่ยผมว่าน่าจะสะดวกมากๆเลยครับ ก็ขออนุญาตเข้าหน้าจอก่อนแล้วกันนะครับแป๊บนึง ผมเข้าหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวการแสดงผลตัวหน้าจอของเขานะครับ ถือว่าดีนะ ตัวการแสดงผลเนี่ยดูเนียนตาดูสบายตาดีนะครับ ก็สเปคของเขานะครับ มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสอง นะครับ ความละเอียดเป็น เอช ดี Plus ชนิดของหน้าจอนะครับ จะเป็น PLS LCD นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะแสดงผลได้ดีกว่าตัวจอ แอล ซี ดี ธรรมดาเนาะ ก็คือแสดงผลออกมาได้แบบเออดีกว่านะครับ จากที่ผมได้ดูตรงนี้แล้วก็ตัวสีสันเนี่ยสดกว่านะครับ สดกว่านิดนึงเนาะ อ่าแต่ว่าก็ยังคงแบบความเนียนตาไว้นะครับ feeling ในการ touch ก็โอเคครับ touch ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจอ touch ของทาง Samsung เนี่ยทำออกมาได้ดีอยู่แล้ว แล้วก็ตัว ซี พี ยู ของเขานะครับ ก็จะเป็นของ MediaTek Helio พี สามสิบห้า ครับผมก็เป็น ซี พี ยู ที่อยู่ในหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ มือถือที่ขายใน rate ราคานี้เนี่ยก็เขาจะใส่ตัวนี้เข้ามาให้เนาะก็ถือว่าโอเคครับ ใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ใช้งานได้ดีปกติอยู่แล้วนะครับ มีความลื่นไหล มีความ smooth อยู่แล้วนะครับสำหรับตัว MediaTek Helio พี สามสิบห้า ถ้าถามถึงการเล่นเกม การเล่นเกมนะครับ ก็คงต้องเล่นเอาแบบว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาปรับมาให้แล้วกันเนาะ ถ้าจะปรับสุดเนี่ยมันก็เล่นได้ครับ แต่ว่าบางทีมันดึกดักดึกดักบ้างเนาะ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับว่าทาง Samsung เนี่ยเขาจะจัดการมาได้ดีแค่ไหนนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมเนาะ เพราะว่าผมเคย test ก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าตัว อาร์ โอ วี เนี่ยมีโหมด frame rate สูงก็จริงนะ แต่ว่าเวลาเล่นเนี่ยตัว frame rate ของเขาอาจจะไม่ได้นิ่งสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าตัว พับ จี Mobile เนี่ยพอเล่นได้ครับ เล่นขำๆกับเพื่อนได้เนาะ แต่ว่าก็ต้องรอดูกันนะครับว่า Samsung เขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน มาพร้อมกับ Ram สี่ครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็คือใช้งานได้แบบเหลือๆอยู่แล้วนะครับ ส่วนตัว ROM เนี่ยเก็บภาพ เก็บเพลง เก็บรูปถ่าย เก็บวิดีโออะไรต่างๆ ได้เยอะแยะอยู่แล้วนะครับ ก็คือเหลือเฟือครับ เพียงพออยู่แล้วเนาะ ตัว Ram สี่จิกนะครับ ก็แน่นอนครับ มันเยอะอยู่แล้วครับ สลับไปมาระหว่างแอปเนี่ยทำให้เราทำงานได้อย่างลื่นไหล แล้วก็ smooth อยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวกล้องนะครับ มาพร้อมกับกล้องหน้าความละเอียด แปด ล้านนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยให้กล้องหลังมาเยอะถึง สี่ เลนส์เลยนะครับ ก็จะมีความละเอียดหลักนะครับ จะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ครับ ความละเอียด ห้า ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง แล้วก็ มีเลนส์ depth ความละเอียด สอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็มีเลนส์ macro ความละเอียด สอง ล้าน ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ ก็คือให้เลนส์มาครบทุกระยะการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ตัวเลนส์ความละเอียดหลักเนี่ยก็คือถ่ายได้แบบความละเอียดสูงสุดถึง สี่สิบแปด ล้านเลยนะครับ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ครับ โอเค ตัวความละเอียดของตัวเลนส์มุมกว้างเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ ความละเอียด ห้า ล้าน แต่แน่นอนครับ เขาให้มาเนี่ยเวลาเราจะใช้งานเนี่ยมันก็เออ อย่างน้อยก็มีไว้ได้ใช้งานใช่ไหมครับ ก็ผมถูกอกถูกใจมากๆครับสำหรับตัวเลนส์กล้องของเขาเนี่ยก็คือเขาไม่ได้แบบตัดตัวใดตัวหนึ่งออกไปนะครับ แต่ว่าเขาเลือกที่จะให้มาครบทุกการใช้งานเลยนะครับสำหรับตัวเลนส์เนาะ ก็ถือว่าให้ให้มาดีมากๆครับ มาเรามาดูรูปร่างหน้าตาของเขาหน่อยแล้วกันจะเป็นยังไงบ้าง ก็จะเหมือนตัว One ยู ไอ ที่เป็นตัวล่าสุดเนาะ ก็อันนี้เป็นมุมกว้างนะครับ ก็เลือกที่จะถ่ายได้ครับผม อันนี้ปกติ Live Focus มีนะครับ เลือกความเบลอได้เนาะ ตัววิดีโอนะครับ สำหรับตัววิดีโอของเขาเนี่ยก็โอเคครับ ยังไม่ได้มีตัวโหมดกันสั่นเนาะ วิดีโออัดได้สูงสุดที่ อ่า Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยก็จะอัดได้อยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate ครับ ก็โอเคครับ ความละเอียดเนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โหมดอื่นๆนะครับ มีโหมด Pro Panorama Macro แล้วก็โหมดอาหารนะครับ ก็ให้มาโอเคนะ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยสามารถถ่ายเซลฟี่แบบเออเป็นแบบมุมกว้างได้นะครับ Live Focus กล้องหน้ามีนะครับผมอาจจะไม่ได้แบบเนียนมาก แต่ว่าก็ถ่ายได้ในระดับหนึ่งเนาะ เพราะว่าเขาใช้ ซอฟต์แวร์มาช่วยนะครับ ไม่ได้แบบใช้ตัวเลนส์มาช่วย ตัววิดีโอก็มีนะครับ ถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ Full เอช ดี สามสิบ frame rate เนาะ อื่นๆกล้องหน้าก็ถ้าเราเลือกเป็น macro ก็จะเด้งเป็นกล้องหลังนะครับ ก็โอเค มีมาให้ครบนะครับผมสำหรับตัวโหมดการใช้งานเนาะ ถือว่าเพียงพอครับ เพียงพออยู่แล้วเมื่อเทียบกับราคานะครับ ใช้งานได้โอเคอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาต่อในเรื่องตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยให้มาขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์มาพร้อมกับ ยู เอส บี Type C แล้วก็ชาร์จเร็ว สิบห้า วัตต์ครับ แน่นอนครับ ใช้ได้แบบเพียงพออยู่แล้วเนาะสำหรับการใช้งานเนี่ยใช้งานได้ทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ผม confirm เลยแบต ห้าพัน เนี่ยยังไงก็ใช้ได้ทั้งวันอยู่แล้ว ส่วนตัวการชาร์จเนี่ย สิบห้า วัตต์ก็โอเคครับ เพียงพอครับ มันไม่ได้แบบเป็น ห้า โวลต์ สอง เอ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น Type C แล้วก็เป็น สิบห้า วัตต์เนี่ยถือว่าชาร์จได้เร็วอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวระบบความปลอดภัยนะครับ ก็มีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็มีปลดล็อกใบหน้ารหัสผ่านรูปแบบปกตินะครับ ในส่วนของตัวรองรับสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยก็จะรองรับแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับสิทธิพิเศษอื่นๆเนี่ยก็จะได้ดู YouTube Premium ฟรี สอง เดือนเลยนะครับ มี Galaxy Gift เอาไว้แลกส่วนลด แล้วก็เอาไว้แบบแลกของฟรีเนาะ แล้วก็มีตัวศูนย์บริการนะครับ ตัวนี้เนี่ยทาง Samsung ก็เป็นเรื่องขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของตัวศูนย์บริการเนี่ยก็มีมากกว่า แปดร้อย สาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ในเรื่องการได้อัปเดตซอฟต์แวร์ต่อ Samsung เนี่ยเขาแบบเอ้ยปล่อยให้มาแบบอัพเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นจุดเด่นจุดแข็งของเขาเลยนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับ มารอบนี้เนี่ย Samsung มาโหดมากๆเลยนะครับ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุณได้แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ได้ชาร์จเร็ว ได้แรมสี่ ได้รอม หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบแปด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ Samsung ทำด้วยครับตัวดีไซน์ตัวรูปร่างหน้าตาอะไรต่างๆเนี่ยดูแล้วจากที่ผมได้ลองสัมผัสแล้วนะครับรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วมันมันเหมือนจะทนนะครับก็คือตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆเนี่ยงานประกอบเขาทำออกมาได้แบบดีมากๆเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งเชื่อผมครับอยากให้ไปลองจับไปลองสัมผัสดูนะครับว่าเฮ้ยจะรู้สึกเหมือนกันไหมเนาะก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมมาแกะกล่องพรีวิวพูดคุยสเปคให้ฟังประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy A สิบสอง ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับในราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่วนตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง เอส นะครับก็น่าจะอาทิตย์หน้าเนาะในราคาที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับต้องบอกว่ามารอบนี้นะครับ Samsung เขามาโหดจริงๆครับอันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยเนาะโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ